สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีอุปกรณ์ผ่าแตงโมนะคะ ให้ชิ้น ให้ได้ชิ้นเท่าๆกันนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ก็จะผ่าแตงโมได้ชิ้นเท่าๆกันนะคะ เหมาะที่จะขึ้นโต๊ะอาหารโต๊ะรับแขกนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองผ่ากันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะวางอุปกรณ์ไปบนชิ้นแตงโมนะคะ อันนี้แตงโมที่เราผ่าครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เราจะค่อยๆกดลงไปนะคะ นี่เลย กดลงไปแล้วมันผ่าง่ายมากๆเลย ค่ะได้แล้วนะคะ ก็จะได้แตงโมชิ้นเท่าขนาดเท่าๆกันมาก ค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ อุปกรณ์ผ่าชิ้นแตงโมให้ได้ชิ้นขนาดเท่าๆกันนะคะ ค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องครัวคุณวีด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ